คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม มีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ
อ่ะ พี่ฟ้าวันนี้มากับเรื่องอะไรจ๊ะ
วันนี้มากับเรื่องกลิ่นอาถรรพ์ค่ะ
อือหือ ถ้าพี่ฟ้าพร้อม ขออภัยค่ะ ถ้าพี่ฟ้าพร้อมแล้วเชิญจ้า
เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของคุณเอิร์ทค่ะ คุณเอิร์ทฝากเล่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณเอิร์ทเองเมื่อผ่านมาเมื่อสองปีที่แล้ว คุณเอิร์ทอะค่ะได้ไปฝึกงานที่จังหวัดที่แถวภาคเหนือ
ค่ะ
ระหว่างที่เขาไปค่ะเขาไปกับเพื่อนอีกสามคน พอไปถึงที่พัก เขาอะจะเป็นที่พักฟรีเป็นของข้าราชการบ้านพักข้าราชการ
ค่ะ
ระหว่างนั้นก็จะมีป้าแม่บ้านรอรับเพื่อไปส่งที่พัก
อืม
เขาก็จะอยู่บ้านหลังเดียวกัน
อืม
เป็นพอเขาไปถึงปุ๊บเป็นบ้านไม้แต่ว่ามีใต้ถุนนะคะลองนึกแบบเป็นข้าราชการเก่าบ้านไม้แล้วมีใต้ถุนแต่ข้างล่างอ่ะมีห้องเล็กๆไว้เก็บของ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ เดินขึ้นไปเก็บของเขาให้แบบเรียบร้อยไปเก็บของเขาอะค่ะระหว่างที่ขึ้นไปเก็บของอะ ก็พับผ้าเก็บของของเขาตามประสาค่ะ
อืม
จากนั้นน่ะก็เหมือนนั่งอยู่อะได้กลิ่น กลิ่นเหล้าขาว
อ้อ
กลิ่นเหล้าขาวเหมือนแบบโชยมาเขาก็คิดว่าแบบใครกินเหล้าขาวหรือว่าใครทำเหล้าขาวแตกในบ้านมันกินอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เขาก็เลยลองเดินไปดูเงียบๆคือไปคนเดียวเขาไม่ได้บอกเพื่อนไม่ได้บอกใครเขาก็เดินไปดูตามมุมซอกตู้
อืม ค่ะ
หรือว่ามุมบ้านอะไรเงี้ยเดินทั่วเลยก็ไม่มีไม่มีขวดเหล้าขาวไม่มีเหล้าขาวแตก
อืม
เขาก็เลยโอเคก็คงแบบคิดไปเองหรือว่าได้กลิ่นคนเดียวก็เลยไม่ได้บอกเพื่อนจากนั้นก็ ไปกินข้าวกันกับเพื่อนก่อนที่จะเข้ามานอน
ค่ะ
เขาก็ออกไปกินข้าวตามอัธยาศัยเขาค่ะ
อืมๆ อืม
พอกลับเข้าบ้านมาปุ๊บเขาก็ไปอาบน้ำทำนู่นทำนี่ทำกิจของเขาให้เรียบร้อยอะค่ะ
ค่ะ
ระหว่างกลางคืนเนี่ยอยู่ดีเขาก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาเขาก็ได้ลงบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวขอไปคุยโทรศัพท์หน้าบ้านนะ
อืม โอเค
เขาก็เลยลงไปคุยโทรศัพท์อยู่ที่หน้าบ้าน คือหน้าบ้านเขาอะเป็นสนามหญ้าแล้วก็มีชิงช้าแล้วก็มีม้าหินอ่อน
อืม
เขาก็ไปคุยตรงนั้นแหละเพราะว่าคุยในบ้านอะสัญญาณมันไม่ค่อยดี
ค่ะ
เขาก็เลยลงไปคุยหน้าบ้านระหว่างที่คุยไปสักพักหนึ่งอะเขาบอกว่าเขาอะเหมือนได้กลิ่นเหล้าขาวแบบชัดเจนมากเขาไปนั่งตรงชิงช้าค่ะ
อืม อืม
ได้กลิ่นเหล้าขาวชัดเจนแล้วก็เหมือนมีคนมาถอนหายใจอยู่ข้างหลังเขา แล้วก็เย็นวาบลงแล้วกลิ่นเหล้าขาวมันโชยขึ้นจมูกเขาอะ
ค่ะ
เขาก็เลย ลุก ลุกขึ้น ลุกขึ้นยืนแล้วเขาก็หันไปดู
อืม
ปรากฏว่าเขาก็แบบก็ไม่มีใครนี่ก็ตัวเขาอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่นานเขาก็เลยโอเคเขาก็แบบรู้สึกว่าใจไม่ดีแล้วก็เลยเดินขึ้นบ้านไป
ค่ะ
ก็เข้าไปในห้องนอนกับเพื่อน ระหว่างที่เดินเข้าไปในห้องนอนอ่ะพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย มึง ทำไมถึงได้กลิ่นเหล้าขาวอ่ะอันนี้เพื่อนได้กลิ่นแล้ว
อืม
ได้กลิ่นเหล้าขาวกินเหล้าขาวมาหรอกินเหล้ามาหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่นะกูก็ได้กลิ่นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเขาก็ อ่ะไม่ไม่ไม่ได้แบบสนใจอะไรแล้วเพราะว่าก็คงแบบแซวกันเล่นอะไรเงี้ยเขาก็แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งทักบอกว่า เลิกพูดให้เลิกพูดห้ามพูดแล้วก็ห้ามทัก
อืม อืม
จากนั้นก็ทุกคนก็นอนปิดไฟระหว่างที่นอนค่ะนอนอยู่เขายังไม่ได้หลับกันนะเขาก็เหมือนปิดไฟเหมือนรอรอเหมือนยังไม่ได้หลับ
ค่ะ
สักพักหนึ่งอ่ะได้ยินเสียงไอการไออ่ะเป็นไอแห้งๆไอเหมือนคนแก่ป่วยอะค่ะ
อืม
ไอแบบแอะแอะแอะไอแบบเหมือนแบบคนแก่เป็นเหมือนเป็นโรคป่วย
ค่ะ
เขาก็ได้ยินและได้ยินอย่างเงี้ยตลอดเลยเป็นนานมาก
อืม
สักพักหนึ่งนอนนอนอยู่เสียงไอนั้นอ่ะมันเริ่มดังขึ้นใกล้เขาขึ้นทุกที
ค่ะ
ไอเหมือนแบบไอจากเสียงข้างล่างค่ะข้างล่างใต้ถุนน่ะแต่ว่าเหมือนแบบอยู่ตรงช่วงเขากับคนเนี้ยคนไออ่ะ
อืม ที่นอนพอดีเลย
ใช่ใช่ที่นอนพอดีเลย
อืม
ปรากฏก็ไออยู่แบบนั้นอ่ะไปสักพักหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประมาณชั่วโมงกว่าด้วยซ้ำเขาบอก
อืม
จากนั้นก็เสียงก็หายไปแบบไม่มีวี่แววเลยค่ะ
อืม
เขาก็โอเคเขาก็หลับกันไปแล้วพอเช้ามาเขาก็เหมือนเป็นเพื่อนๆก็มาคุยกันก็แบบได้ยินคือทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดทุกคนเลยเสียงไอ
ค่ะ อืมอือ ๆ
เออแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะขอขอเล่าตรงนี้กันคือเหมือนเอิร์ธอาจจะลุกขึ้นไปไปดูด้วยซ้ำแต่เพื่อนกดไว้
อืม
เพื่อนกดไว้ให้ไม่ให้ลุกใช่บอกว่า
ห้าม อืม
มึงห้ามลุกแล้วกระซิบบอกกับเอิร์ธว่าแบบอย่าลุก
ค่ะ
ถ้าเหมือนแบบเหมือนถ้าลุกไปแล้วเหมือนเขาจะคิดว่าเรารู้ว่าเราเห็นเขาไม่ให้ลุก
อื ม
ก็ให้กดเพื่อนลงนอนต่อเอิร์ธก็รู้สึกว่าแบบตัวเย็นวาบเลย
อืม ค่ะ
ก็โอเคก็นอนตอนจนเช้า
อืม
พอเช้ามาปุ๊บก็มาคุยกันนั่นแหละคุยกันว่าแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่คิดอะไรมากก็คือคงแบบว่าแบบคงเจอแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้แบบกลัวอะไรเยอะเพราะเป็นผู้ชายอ่ะ
ค่ะ อืม
อ่ะก็ไปฝึกงานวันไปฝึกงานปกติกลับบ้านมาคืนนี้คืนที่สองเนี่ยแหละค่ะคืนที่สองอ่ะเขาก็ไปคุยโทรศัพท์ที่เดิมเอิร์ธ
อืม
ลงไปคือเอิร์ธอ่ะเขาอาจจะลืมว่าเมื่อคืนเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลยลงไปคุยโทรศัพท์
ค่ะ อืม
ระหว่างที่เขาคุยโทรศัพท์วันเนี้ยคุยไปสักพักหนึ่งเขาได้กลิ่นเดิมค่ะกลิ่นเหล้าขาวแต่ว่ารอบเนี้ยกลิ่นแรงกว่าทุกครั้งที่ได้กลิ่น
อืม ค่ะ
ตีจมูกแล้วก็ทำให้เขาเวียนหัว
อือ ๆ
ระหว่างนั้นน่ะพอเขาเวียนหัวเขาก็แบบหันไปมองซ้ายขวาก็ไม่มีใครนี่หันไปดูลมลมก็ไม่มีเขาก็เลยลุกขึ้นก็หันเลยหันหลังกลับไปไปมองปรากฏว่าเขาอะได้ยินเสียงมีคนไอไอแห้งเหมือนที่เขาได้ยินเมื่อคืนเลย
ค่ะ อืม
ไอแบบแอะแอะแอะไอแบบคนป่วยเลยค่ะ
อืม
แล้วจากนั้นอ่ะเขาก็เลยแบบคงแบบไม่ไหวแล้วเขาก็เลยจะลุกเดินขึ้นไปปรากฏว่าชิงช้าที่เขานั่งอ่ะมันแกว่ง
อ๋อ
แกว่งแบบตอนแรกแกว่งช้าๆสักพักนึงอ่ะแกว่งแบบแรงมากแรงแบบว่าเหมือนมีคนแกว่งแบบโกรธโกรธมาก
ค่ะ
จากนั้นปุ๊บเขาก็รีบเดินขึ้นเลยตอนที่เขาเดินขึ้นอ่ะมีเสียงหัวเราะแต่เป็นเสียงหัวเราะที่สะใจหรือแกล้งอ่ะให้เขากลัวว่าแบบมาเหมือนมาหลอกอะค่ะ
อืม อืมๆ
แบบจากนั้นเขาก็วิ่งขึ้นไปหาเพื่อนแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง
อืม
เพื่อนเขาก็บอกว่าแบบไม่ให้ลงไปเลยเพราะว่าแบบไปคนเดียวด้วยอ่ะ
ค่ะ
จากนั้นพอเช้าอีกวันก็มามาเจอป้าแม่บ้านที่เขาเป็นคนมาส่งตอนที่เข้าบ้านนะคะ
อืม
ป้าแม่บ้านก็เลยถามว่าป้า ป้าครับ ป้าป้าเคยได้กลิ่นเหล้าขาวตรงแถวสนามหญ้านี้ไหมหรือว่าในบ้านนี้
เออ ค่ะ
จากนั้นนะป้าอึ้งมากแล้วหันกลับมาบอกถามแบบด้วยความตกใจว่า
อืม
หนูได้กลิ่นเหล้าขาวแล้วใช่ไหม
อ้าว
อ่าจากนั้นน่ะป้าก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อนานมาแล้วอ่ะ
เออ ๆ
อืม
มีคุณลุงภารโรงอ่ะที่เคยอยู่ที่เนี่ยแหละ
ค่ะ
ชื่อลุงเผือกเขาอ่ะนอนเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวเหมือนหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
อืม
ตรงที่ชิงช้านั้นแหละ
อ๋อ
แล้วเหมือนแกชอบกินเหล้า
อืม
แล้วแกก็เหมือนมีเหล้าขวดเหล้าขาวอยู่ตรงข้างๆเขากลิ้งไปกลิ้งมาแล้วเหมือนไม่มีใครเห็น
ค่ะ
เช้าอีกวันที่คนมาทำงานเนี่ยก็เลยมาเจอว่าแกนอนเสียชีวิตตรงนั้น
อืม
แต่ว่าเขาก็เลยรู้สึกว่าแกเหมือนแบบแกยังไม่ไปไหนอีกหรอเพราะว่าเด็กที่มาฝึกงานที่เนี่ยเขาก็แบบเจอทุกทุกทุกทีมเลยเหมือน
อืม
อืม
ทุกกรุ๊ปเลยที่มา
อืม
กรุ๊ปบางกรุ๊ปอะอยู่ไม่ได้ด้วย
อืม
อยู่ไม่ได้ก็คือต้องออกไปเช่าหอไปเช่าอยู่ข้างนอกไม่อยู่ฟรีแล้วอะที่ตรงนี้คืออยู่ที่ฟรีเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่ยอมอยู่
อืม ค่ะ อืม
จากนั้นน้องๆกลุ่มผู้ชายคนนี้กลุ่มเอิร์ธอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกกับป้าว่าผมมาขอชื่อกับชื่อแล้วก็เหมือนแบบวันเดือนปีเกิดของลุงเผือกได้ไหมผมจะไปทำบุญให้
อืม โอเค
อ่าจากนั้นป้าเขาก็ให้เพราะว่าเขาก็เหมือนทำงานร่วมกันมาก่อน
อืม
อืม
เขาก็เลยไปน้องพวกเนี้ยก็เลยแบบไปทำรีบไปทำบุญบุญให้เลยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาพวงมาลัยเนี้ยแล้วก็มีเหมือนของอะไรไม่รู้อะมาไหว้ที่บ้านหลังนี้
อืม
เพราะว่าก่อนก่อนเขาเข้าอะเขาไม่ได้ไหว้
อ๋
เอ
อ
อ
ืม
อ
เขาก็เลยต้องมาขอแล้วเหมือนมาไหว้แบบผมอะเหมือนจะมาฝึกงานที่นี่ผมขออาศัยบ้านหลังนี้แล้วต้องแบบอยู่ตรงเนี้ยคือเขาก็คงพูดตามภาษาเขาอะ
อา
อืม
แล้วก็บอกว่าแบบไม่ให้มากวนนะอะไรอย่างเงี้ยแบบผมไม่ได้มาทำอะไรไม่ดี
อืม
จากนั้นตั้งแต่เขาไปทำบุญแล้วก็ไหว้บ้านหลังเนี้ยค่ะ
อืม
น้องที่อยู่ที่กลุ่มเนี้ยสี่คน
อืม
เขาก็อยู่จนจบจนฝึกจบเลย
อือๆๆ
อ้อ
ๆ
ใช่
เออ มัน มันเหมือนคำ คำเนี้ย ไปลามาไหว้
อ่าใช่
เออ มันต้อง อ กล่าว บอกกล่าวเขาก่อนเนาะ อย่างเงี้ย
เขามาทำให้รู้
ใช่
ใช่
ว่าเขามีอยู่
ใช
ใช่
่
น่ากลัวมากเลยนะที่อยู่ ๆ อ้าว กลิ่น ล เหล้าขาวลอยตามลมมาได้ยังไง แต่พอไปฟังเรื่องมันจริง
อืม
ๆ แล้ว โอ้โฮ
และ
เหมือนจิตสุดท้ายเขายังแบบว่า มันเป็นสิ่งนั้นน่ะ
ใช่
ใช่
เขายังต้องแบบมาทำให้เรารับรู้
แล้วลุงเราแล้วเหมือนเอิร์ธก็บอกคุณเอิร์ธอะค่ะก็บอกว่าแบบเหมือนต้องไปเหมือนฝึกไปไปฝึกงานแบบระบบราชการแต่ปรากฏไปฝึกแบบระบบผีเขาบอกอย่างเงี้ยเขาทิ้ง
ค่ะ อืม อ๋อ
อืม
ท้ายไว้ด้วยเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เขาจะจำไม่ลืมเลยเรื่องเนี้ย
เออ ๆ ๆน่ากลัวมากนะ
ใช่
อย่างเงี้ย
ใช่
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
เออ
ไม่ธรรม ดา
เอ
<chuckles>
อ
บอกเลย
ขอบคุณพี่เอิร์ธมาก ๆ ที่นำเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้พวกเราแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อืม ส แล้วก็พี่ฟ้าถ่ายทอดออกมาได้ดีมากเลยวันนี้ สุดยอด
พี่เอานี้ดีไหม
ดี
<chuckles>
พี่ต้องบอกเลยทุกที่มีเจ้าที่
ถูกต้อง
ใช่
ทุกที่มีเจ้าที่นะครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ๆ
ไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
อืม ถูกต้อง
เออ
นี่แหละ คำว่าไปลามาไหว้ แค่บอกกล่าวเขาตามที่เขาแบบต้องการ
ใช่
บอกเขานิดหน่อย ส สรุปสุดท้ายแบบ โอ้โฮ
อืม
อยู่ได้ยันจบฝึกงานเลยอะ
ใช่ ไม่ต้องไปเสียเงินเช่าหอข้างนอกด้วย
เออ
เพราะทีม ทีมอื่นที่มาอยู่อ่ะไม่มีใครอยู่ได้เลยเยอะมาก
เออ
เพราะน้องต้องมาฝึกงานราชการที่นี่ไง
ค่ะ
แต่มีทีมเนี้ยอยู่ได้
อืม
ถือว่าทำดี
สุดยอด
ใช่
หนูมีเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเหล้าขาว
อา
เออ ยังไง
ให้ฟังกัน
อืม
เพิ่งนึกออก
ใช่
เออ
อีกแล้ว <chuckles> ขออนุญาตเล่าเลยแล้วกันนิดหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องสั้นๆแล้วกัน
เออ
คือตอนนั้นเมื่อย้อนกลับไปตอนหนูยังเด็กๆอยู่เลย
อืม
กลับไปที่บ้านของคุณแม่ก็คืออุบลราชธานี
ค่ะ อา
อืม
ตอนนั้นที่บ้านเราเนี่ยได้มีการนัดแนะกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ญาติๆว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปที่นานะเดี๋ยว
อืม
อืม
ค่ะ
คืนนี้เราจะนอนที่นา เดี๋ยวทุกคนมาแล้วก็เดี๋ยวเอากับข้าวมาทำกินกัน ด้วยความที่นาหนูเนี่ยไม่มีไฟฟ้าเลย
อืม
ไฟฟ้าเข้าไม่ได้ น้ำยังต้องใช้น้ำบาดาล มันมีไฟกะ มันมีไฟแค่เราสตาร์ทรถแล้วเปิดไฟอีกอย่างหนึ่งแสงที่อยู่มาจากข้างบนก็คือแค่แสงเทียน
อา
พร้อมกับแสงจันทร์จาก
อ
อืม
ดวงจันทร์
า
มีแค่นั้นจริงๆค่ะ ในตอนนั้นที่ด้วยความที่หนูเป็นเด็ก หนูก็ต้องไปอาบน้ำตรงน้ำบาดาล
อืม
ด้วยความที่เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม คือมันมืดมากพี่อ๊อก
อืม
มองออกไปสุดลูกหูลูกตาคือนา
ค่ะ
แล้วมีแค่เถียงนาเราแค่เถียงเดียวอยู่ตรงนั้น ทางซ้ายมือคุณยาย ยายหนูเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอย่าไปยุ่ง มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรคำ มันจะมีคำศัพท์เฉพาะเขาอะที่เป็นเหมือนแบบต้องเราไปไหว้เจ้าของนาหรืออะไรสักอย่างอะ
เขาเรียกตากับยายเปล่าที่ตาที่ยายอะไร
เออๆ
เออชสักอย่างช
สักอย่างเวลาตามหมู่บ้าน
ๆเป็นศาลใช่
ใช่
อาศาล
ไหม?
อา
ใช่ มันจะมีค่ะ
อา
มันจะมีทางซ้ายมือ ทางขวามือจะเป็นสระใหญ่ แล้วห้ามไปยุ่งถ้าสมมุติว่าเราตื่นเช้ามาหรือเราจะเดินเล่นห้ามไป
อา อืม
ทั้ง ทั้งซ้ายทั้งขวามันมีหมด
อืม
อืม
เราแค่อยู่บริเวณเถียง อะ อาจจะเป็นคำแบบว่าเขาอาจจะบอกว่าอย่าไปมันอันตรายแล้วกัน มันอาจจะเป็นคำผู้ใหญ่
อืม
แต่พอหนูได้โตมาแล้วลองไปจริงๆ
ค่ะ
คือมันมีจริงๆ
อืม
อืม
ที่เขาเล่าหนูก็แบบอ่ะโอเค ตกคืนนั้นเขาก็ทำกินกันตามภาษาผู้ใหญ่
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็มีการดื่มกัน แต่เป็นการดื่มที่อยู่ๆขวดเหล้าขาวที่เราตั้งไว้ ตกแบบไม่มีลม
หือ
ตกลงมาแบบดังปึ้ง ไม่มีลม แล้วน้ำเหล้าขาวอ่ะไหลลงไปถึงพื้น
เออ
พื้นดิน
เออ
เพราะว่าบ้านไอ้เถียงนามันจะเป็นไม้เป็นซี่ๆเนาะ
อา
เออๆ
พอมันตกลงไปแล้วมันจะย้อยไปถึง
ๆ ๆๆ
อา
เอ่อ เขาเรียกว่า
ดิน
ตรงดินข้างล่าง
ตรงเออ
ยายหนูอยู่ๆเขาก็ขึ้นพูดขึ้นมาเป็นภาษาอีสานว่าแบบว่า โอ๊ย มึงกินแล้วมึงไม่บอกเขา
อ๋อ
เพราะยายหนูเขาเรียกว่าเป็นร่าง ร่างเกี่ยวกับพญาแถนอะ
อื
รับ รับร่างอะไรอย่างนั้นนะเพื่อรักษา
อ ๆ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 
อา
กันกันต่อๆไป เขาก็พูดมาอย่างนั้น
อืม
จนเขาหยิบขวดเหล้าอันนั้นอะที่มันตกจับขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเขาก็ลงไปเถียงนาคนเดียว ลงจากเถียงนา แล้วเดินไปฝั่งซ้ายมือ
เออ ๆ
อืม
ไปอยู่มุมมุมนึงเลย หนูไม่รู้ว่าเขาเดินไปไกลขนาดไหน เพราะหนูอะไม่กล้าเดินลงไปเขาก็พูดอย่างนั้น
อืม
ทุกคนก็นิ่งเงียบ
อืม
อืม
จากแบบกำลังสนุกสนานเลยคุยกันสารทุกข์สุขดิบ เงียบ ยายก็ เขาก็เล่ากลับไปฟังว่า ยายก็ไป เอ่อ เขาเหมือนเทรินให้เขากินก่อน
อา
เพราะว่ามึงกินแล้วมึงไม่เรียกเขา
เซ่นเจ้าที่
ถูกต้อง แล้วพอกลับขึ้นมาปุ๊บ มันก็ปกติไม่มีอะไรเลยประมาณนี้
อือ ๆ ๆ
ประมาณนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่เจอกันมา
อ่ะก็จริง
หนูเจอมาตั้งแต่เด็ก
ก็คือเรื่องจริงนะพวกเรื่องเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วทุกครั้งนะที่พี่ไปเที่ยวป่า
ๆอืม
ป่า หรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนพี่เวลาจะดื่ม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ตลอด
อ่า
ใช่ ต้องมี ต้องมี ไม่ว่าจะเป็นป่าหรือที่ไหนอะ เรา หนูไปหนูก็เทให้ตลอดเหมือนกันนะ
เออ
เพราะอย่างที่พี่อ๊อฟพูด
ๆ ๆๆ
คือทุกที่มีเจ้าที่อะ
อืม
อย่างงั้นแล้วกัน เป็นเรื่องสั้น ๆ อืม ขอบพระคุณพี่ฟ้าวันนี้มาก ๆ ค่ะ ดีมาก ๆ เลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน